ครับสำบายดีพี่น้องปองปายเอ้ยอายใส่ยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้อง
ทักทาย
FC ทั้งผู้ใหม่และก็ผู้เก่า ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องปองปายคู่คนเนาะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอดูยูเซอร์เนาะครับเนาะสำหรับทริปของการทำสวนองุ่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับองุ่นของเฮามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอด63 วัน พอดีเป๊ะได้พี่น้องเลย63 มื้อเลยได้พี่น้องเลยอัปเดตองุ่นวันต่อวัน นำเสนอคลิปเกี่ยวกับองุ่นเพื่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชม เพื่อพี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้นะครับเนาะขออนุญาตนำเสนอว่าด้วยเรื่อง การโน้มกิ่งโน้มยอดนะครับ เอาละพี่น้องโอเคเนาะหลังจากที่เมื่อวานนี้เฮาก็ได้เอ็ดคลิปเกี่ยวกับ <laughs> การไม่ให้ กิ่งแขนงหรือว่ากิ่งแขนงก้างปลาที่เราจะ เอาผลผลิตไม่ให้โหว่นะครับเฮาต้องดูแล เขาย่างเต็มที่มีเฮอเขาโหว่มีเฮอเขา เจอโรคภัยถ้าไม่งั้น ถ้ากิ่ง แขนงก้างปลาเขาโหว่มันก็จะเสียระยะนะครับในการที่เราจะ กิ่งก้างปลาสวยงาม ไม่สวยงามมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับเราต้องดูแลเขานะครับ มื้อนี้เฮาเรามาเว้าถึงเรื่อง ขออนุญาตเว้าไทยผสมภูไทยนะครับ <laughs> เราจะมาพูดถึงเรื่องการโน้มกิ่งนะครับโน้มกิ่งโน้มยอดนี่แหละพี่น้องนี่ตรงเนี้ย เอ็ดเพื่ออีตาดุยไว้เรื่องสำนี้ก็มาเว้าปั่นพี่น้องฟัง คือนะครับมีพี่ๆเพื่อนๆ FC เพิ่นเฮามาคอมเมนต์ว่ายอดกิ่งใหญ่หรือว่ากิ่งอาร์มหรือว่ากิ่งเคลมนี่แหละที่ว่ามันหัก มันหัก นะครับ สาเหตุผมคิดว่าน่าจะเป็นการโน้มแรงเกินไปหรือยังไงอะไรใดๆต่างๆก็ไม่ทราบสาเหตุได้แต่ว่ามันหักนะพี่น้อง ถ้ามันหักแล้วมันก็จะแตกยอดออกไปใหม่ได้ไหมแตกได้ครับถ้าโคนเขาไม่ตาย เขาก็จะแตกยอดนะครับแต่ เมื่อนี้เรามาเว้าถึงเรื่องการโน้มกิ่งนะครับ การโน้มกิ่งโน้มยอดเนี่ยของผมยังไม่กล้าโน้มนะครับ สาเหตุก็อย่างที่ว่าเรากลัวตรงนี้เขาจะหักนะ คือเราจะปล่อยออกไปก่อนพูดแล้วเราปล่อยออกไปให้เขาโน้มลงมาเองนะครับเนาะ ให้ยอดของเขาโน้มลงมาเอง แล้วเราค่อยจะมาทำการ มัดนะครับเนาะคันเฮามากดมางัดเฮายันหักนะครับเนาะโอเคแล้วเฮาเข้าเจออยู่นะครับเนาะว่า กิ่งเขาแข็งแรง แต่ว่าถ้าเราโน้มตอน ยอดเขายังไม่ใหญ่ยังไม่แข็งแรง เขาก็สามารถจะหักได้นะครับอาจจะหักกุดออกไปเลยนะ <laughs> กุดออกไปเลยว่าซั่นโอ้ยเนาะอีตาด้วย <laughs> นี่จะก็ว่านะ <laughs> เนาะนี่พี่น้องอันนี้คือยอดที่เขาออกมามันปงหน่อยนึงถ้าเราจับงัดเลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเขาหักก้อยเดสะเอ็นในเลือดสะพี่น้องนะครับเนาะฉะนั้นแล้วเราต้องปล่อยนะครับ เราต้องปล่อยให้เขาย้างไปเลยนะครับเดินออกไปเลยชูออกไปเลยนะครับตอนนี้เขาก็ออกไป ว่าย ฝั่งนี้ได้1 2 3 4 5 6ข้อ7ข้อแล้วนะครับฝั่งนี้เพิ่งจะได้1 2 3 4ได้4ข้อแต่ว่าเขายังยืดไม่หมดนะครับเขายังยืดไม่หมด เฮากะ คอยเบิ้งคอยส้มนะครับคอยดูคอยชม ไปเรื่อยๆติดตามไปเรื่อยๆเบิ้งไปเรื่อยๆผมอัปเดตเฮอเบิ้งคู่มือนะครับเนาะ แล้วตัวยาที่ผมนำขึ้นมาหรือว่าสั่งขึ้นมาตอนนี้มาถึงแล้วนะครับเพื่อที่จะมาฉีดบำรุง ตายอดหรือว่ายอด กิ่งแขนงก้างปลาที่เราจะเก็บไว้เพื่อเอาผลผลิตนะครับตอนนี้ตัวยาขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยววันจันทร์ผมจะลงไว้ในตาราง จะลงไว้ในตารางแล้วก็ทำการฉีดพ่น อาทิตย์ละ1ครั้ง ทุกวันจันทร์นั่นมันจะเป็นมันละเป็นเพื่อที่เขา เขาเรียกว่าเก็บไว้เป็นตารางเลยได้พี่น้องผมเอ็ดเป็นตารางในการดูแลองุ่นของผมได้พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็คือผมว่าอะไรผมก็ต้องขออ้อตัวผมเป็นมือใหม่นะครับเนาะ ผมเป็นมือใหม่ในการปลูกองุ่นแต่ผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด และก็อัปเดตลงไปให้พี่น้องได้เบิ่ง ศึกษาเรียนรู้ไปนำกันคือยอดนี้นะพี่น้อง ยอดนี้เราก็ยังไม่กล้าที่จะง้างหรือว่างัดหรือว่าอะไรเขานะครับเพราะว่า เขายังอ่อนเขายังออกมาใหม่ๆนะครับถ้าเอาไปงัดเนี่ยตรงนี้หักเปาะเนี่ยเขาต้องปล่อยให้เขาย่าวซะก่อนได้พี่น้อง ปล่อยเขาโน้มไปเลยแหละว่าไงก็ย่าวออกไปเลย อาจจะ10ข้อตาเนี่ยให้เขาออกไปเลย10ข้อ แล้วเราค่อยโน้มทีหลังคือให้ตรงนี้เขาแข็งแรงก่อน ถ้าไม่งั้นถ้าเขาหักกุ้ย <laughs> ใจหายนะครับ <laughs> อะไรตะดุยหักกุ้ยวะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผมเว้าไปตามเนื้อผ้าของผมเนาะพี่น้องเนาะ ในการโน้มถ้าเรา มองแล้วว่าเขายังไม่แข็งแรงเราก็ไม่ต้องไปโน้มเขานะครับปล่อยให้เขาเดินไปเอาจน ยอด โน้มลงมาเองก่อนนะครับแล้วเราค่อยทำการมัดทำการดึง คือเขาแข็งแรงแล้วเรามัดยังไงก็ได้ดึงยังไงก็ได้แต่ถ้าเขายัง ยังอวบยังอ่อนนะครับเราไปจับแล้วไปงัดไปโน่นไปนี่เดี๋ยวเขาก็จะแตกหักกุ้ย หรือไม่ก็ท่อส่งน้ำตรงนี้จะแตกนะครับ พอท่อส่งน้ำแตกมัน ส่ง ผลกระทบอะไรหรือตาดุยเนี่ย เหมือนกับตรงนี้นะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหน ได้ดูคลิปของผม ตั้งแต่ต้นนี้ ประมาณ52วันหรือยังไงนะครับลำต้นเขาแตกนี้ตอนนี้ลำต้นเขายังแตกนะ อาจจะมีน้ำหยดออกมาคือท่อน้ำท่อน้ำเลี้ยงของเขา มันแตกแล้ว ส่งผลให้ใบหำหรือว่าใบเขาเฉา ผมยังตกใจผมได้ทำคลิปทั้งตอนกลางคืนนะครับนี่คือจุดที่เขาแตกนะนี่ ลำต้นเขาแตกเห็นไหมพี่น้อง แล้วท่อน้ำเลี้ยงเขาก็แตก ส่งผลกระทบให้ใบ เฉา เราก็ตกใจ <laughs> นะยอดเขาก็เกือบจะนิ่งนะครับแต่ยอดไม่นิ่งแต่ใบเฉา พอใบเฉาเราก็ตกใจสิครับเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเป็นโรคเน่ารากเน่าหรือเปล่าเราตกใจนะครับต้นนี้นะ ประมาณ52วันที่ผมทำคลิปทั้งตอนกลางคืนด้วย นะครับอันนี้คือสาเหตุว่าถ้า ยอดกิ่งของเขายังไม่แข็งแรงเราก็อย่าเพิ่งไปดึงไปงัดไปบิดนะครับถ้าเขาหัก ถ้าเขาลำต้นแตกมันก็จะส่งผลไปถึงยอดนะครับเพราะว่าท่อส่งน้ำท่อลำเลียงน้ำเขาแตก นะครับพี่ๆเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องนี้แหละครับ ว่าด้วยเรื่องอาการโน้มยอดโน้มกิ่งนะครับ แต่ยอด ทุกต้นนะครับตอนนี้กำลังเจริญเติบโตเป็นอะไรที่ดูแล้วสวยงามเป็นอย่างมากทุกยอดทุกต้นนะครับ ต้นนี้ก็เป็นพระเอกนั่นแหละผมถึงถ่ายให้พี่ๆเพื่อนได้ดู2เดือนนะครับ2เดือน กับ3วัน ดูลำต้นเขานะครับลำต้นเขาตอนนี้ก็ ใหญ่โอ้เกือบเท่านิ้วก้อยเลยได้พี่น้องเอ้ย2เดือนเกือบเท่านิ้วก้อยแล้วนะครับ ลำต้นใหญ่ ต้นใหญ่ใบหนาเหมือนที่ผมพูดไว้นะครับพี่ๆเพื่อน ต้นใหญ่ใบหนา สวยงามเป็นอย่างมากและใบเขาแข็งแรงมากนี่คือ Black Opal นะครับ Black Opal นี่น่าจะถูกกับดินบ้านผมแหละผมคิดว่านะ ต้นใหญ่ใบหนาใบแข็งแรงนะครับ มึงกว่าพี่น้องโอ้ยเว้าไทยเราจะเจ็บกกลีน <laughs> แต่ก็นั่นแหละพี่ๆเพื่อนอย่าซีเรียสนะฮะเข้ามาดูอิตาดุยยูเซอร์แล้วก็ ต้องเข้าใจนะครับ <laughs> จักละเว้าภาษาหรือเว้าป่นไปป่นมาอยู่ป่านก้อยศีลขล่น ขล้นพุ้นขล้นผีเนาะพี่น้องเนาะ ก็พามาดูการเจริญเติบโตแล้วก็เรื่องการดึงยอดการโน้มกิ่งนะครับโน้มกิ่งโน้มยอดก็พยายามให้ยอดเขาแข็งแรงก่อนนะครับ ให้เขาเดินออกไปประมาณ10ข้อก่อน10ข้อตานะครับอันนี้คือความรู้สึกของผมนะครับผมขออนุญาตออกตัวก่อนนะฮะคือผมสำหรับผมคิดว่าน่าจะให้เขาออกไปประมาณ10ข้อตาตอนนี้ได้1 2 3 4 5ไปอีก5ข้อตา ถ้ามาถึง5ข้อตาแล้ว ยังไงยอดของเขาก็ต้องลงนะ เพราะว่าข้างบนไม่มีอะไรจะให้เขาเท้าไปหาตอนนี้เขาเท้าเครือสูง <laughs> อะไรตะดุยเท้าเครือวะนะตอนนี้ยอดของเขาพุ่งมาแล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาไม่มีอะไรจะจับเขาไม่มีอะไรจะคว้าไว้เดี๋ยวเขาก็จะโน้มลงมาเองครับพี่ๆเพื่อน เราไม่ต้องไปรีบร้อนที่จะกดนะฮะจะไปกดไปดึงเขาลำต้นเขาแตกท่อส่งน้ำเขาแตก ท่อลำเลียงน้ำแตกอาหารเขาก็ มาไม่ถึงใบใบมันก็เฉาเราก็จะตกใจก็ประมาณนี้นะฮะก็นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาให้พี่ๆเพื่อนได้ดูได้ชมกัน <laughs> โอ้ยค่อย ละอุกน้ำเจ้าเด้อีตาดุยจะประมาณนี้ได้ ขอโทษขออภัยนะพี่ๆเพื่อน คือเราอยากจะนำเสนอนั่นแหละเราทำเป็นคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ของผมเกี่ยวกับสวนองุ่นผมก็ไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าผมเนี่ยเป็นกูรูเกี่ยวกับการทำองุ่นผมก็ไม่ใช่ผม <laughs> ไม่ใช่ผมก็เป็นมือใหม่นะครับผมก็เป็นมือใหม่ในการปลูกแต่ว่า ผมทำเป็นคอนเทนต์แล้วผมก็ปลูกในโรงเรือนนะครับนำเสนอเพื่อเป็นเกร็ดความรู้นะครับ ปลูกไปด้วยกันดูแลไปด้วยกันอย่างที่ผมบอกนะฮะอันนี้ยอดก็กำลังสวยนะยอดกำลังพุ่ง เดี๋ยววันจันทร์จะฉีดพ่น ยอดกำลังพุ่งจะฉีดพ่น ตัวยาอีกตัวยาหนึ่งนะครับ เร่งยอด บำรุงยอดให้ยอดเขาพุ่งเร็วนะครับ ซื้อขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยว วันจันทร์ผมจะทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนได้ดูว่าผมใช้ตัวยาอะไรแล้วเราก็ดูไปด้วยกันอีกนั่นแหละ <laughs> ว่าการเจริญเติบโตของเขา จะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือยอดที่เราได้ทำการตัดเพื่อที่จะให้เขาขึ้นค้างนั่นแหละเขาก็ออกมาแล้วนะฮะ ผมจะปล่อยให้ยาวเลยนะครับจะปล่อยให้เขายาวออกไปเลยแล้วเราค่อยโน้มทีหลังนะครับ เราอย่าเพิ่งไปรีบร้อนจะไปโน้มเขา อย่าเพิ่งไปจับ มามัดนะครับเพราะว่าเขายังอ่อนเดี๋ยวยอดเขาจะหักนะครับอันนี้ก็ ในความรู้สึกของผมนี่แหละนะครับถ้ามันหักมาแล้ว <laughs> ยอดหักก็ใจหายสิครับนั่นแหละพี่ๆเพื่อนๆยอดนี้ก็กำลังจะขึ้นถึงค้างนะครับพี่ๆเพื่อนๆยอดนี้ก็เป็นแบ็คโอปอนะครับใกล้แล้วนะฮะตอนนี้มือของเขา ขึ้นแล้วแต่ยอดนี้ไม่ตัดนะครับจะปล่อยให้เขายาวขึ้นไปเลยนะครับยาวขึ้นไปประมาณจนกว่าเขาจะโน้มลงมาเองนะครับยอดนี้คือ ต้นนี้คือต้นอยู่หัวนะฮะต้นหัว จะไม่ตัดเพราะว่าเขาจะติดอันนี้แล้ว ถ้าตัด ปล่อยให้เขาออกซ้ายขวาไม่ได้ ต้องโน้มเลยนะครับโน้มเลยแล้วก็ให้เขายาวไปเลยเดินไปเลย ตามท่อเหล็กไปเลยนะครับ ยอดนี้ก็ใกล้แล้วอันนี้ก็เป็น S48 อีกประมาณอย่างที่ผมเคยได้พูดไว้ในคลิปก่อนๆหน้านะฮะว่าประมาณ2 เดือนกับ10 วันนะครับหรือว่า70 วันนั่นแหละ70 วันน่าจะขึ้นถึงค้างทุกต้นนะครับ ทุกต้นจะต้องขึ้นถึงค้างในระยะเวลาการเดินทาง70 วันผมคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะว่าต้นนี้ก็เหมือนกันฮะเหลือประมาณ10 เซน10 เซนก็จะถึงค้างแล้วพรุ่งนี้น่าจะถึงนะ พรุ่งนี้น่าจะถึงนะครับเพราะว่าเหลือ5ต้นนะครับที่ยังไม่ขึ้นถึงค้างยังไม่ได้ตัดยอดนะครับ เหลือ5ต้น อันนี้ ต้นนั้นเป็นหัวอันนี้ต้นท้ายต้นท้ายนี้จะเป็น ไว้มะละกาสิ <laughs> ไว้มะละกาครับ ก็สวยงามก็เหลือประมาณ25 เซน25 เซนก็อาจจะถึงนะครับจะถึงค้าง ก็สวยงามนะฮะพี่ๆเพื่อนทุกยอด ทุกต้นนะครับตอนนี้เขาแตกยอดหมดทุกต้นนะครับแต่ในการโน้มนะครับวันนี้ก็สรุป ง่ายๆก็คือในการโน้มยอดโน้มกิ่งเพื่อที่จะ ให้เขาเทาไปตาม ลวดเหล็กหรือว่า โครงเหล็กที่เราได้ทำไว้นะฮะต้องรอให้เขา ลำต้นเขาแข็งแรงพอสมควรก่อนให้เขาออกมาประมาณในความรู้สึกของผมนะครับ ประมาณ10 ข้อตา แล้วค่อย พูดง่ายก็คือให้ยอดเขาโน้มลงมาเองก่อนนั่นแหละแล้วเราค่อยมาโน้มมัดนะฮะมาโน้มตรงนี้ และทำการมัดนะ ตอนนี้โน้มแรงได้เลยผมก็ไม่กล้าโน้มเหมือนกัน <laughs> ทำไมถึงไม่กล้าโน้มล่ะตะดุย ถ้าหักตับนี่มันก็ใจหายสิครับพี่บินเบิร์น ถ้าหักตับลงนี่ใจหายเลยนะเราต้องปล่อยให้เขาโน้มไปยาวไปก่อนให้เขายาวออกไปแล้วก็ยอดของเขาค่อยๆก้มลงมาแล้วเราค่อยโน้มมัดนะฮะ เพื่อความปลอดภัยเพราะเราเลี้ยงมา2 เดือนกว่าแล้ว ถ้าหักปุ๊บเราก็ใจหายทันทีนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมพี่เพื่อนฉะนั้นแล้วปล่อยให้เขายาวออกไปเลยครับเราอย่าเพิ่งไปโน้มเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พูดแล้วโอ้ยว่าวไทยอีก ยอดนี้ก็เหมือนกันทุกยอดละครับในการโน้มไปตามลวดเราจะต้องปล่อยให้เขายาวออกไป แล้วก็ให้เขาแข็งแรงเต็มที่ก่อนแล้วเราค่อยทำการ โน้มมัดนะครับสรุปง่ายๆนะฮะคลิปนี้ก็สมมาพาควรแก่กาลและเวลา <laughs> หมดแล้ว ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องป่ายคู่คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอดุ่ยยูเซอร์เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สรุปง่ายๆนะครับปล่อยเขายาวไปก่อนนะครับประมาณ10ข้อตา แล้วเราค่อย ค่อยๆโน้มลงมา มัดใส่ลวดหรือว่าใส่เหล็กนะครับเราอย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะฮะสรุปนะฮะพี่ๆเพื่อน ก่อนจบคลิปก็ขอพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับโอ้ยบ่าวไทย <laughs> ขอพี่น้องทุกคนเนาะ อยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีได้ความไข้มีมีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันๆกันคู่คนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวๆๆการได้พี่น้องเอ้ยถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์แชร์ไปไว้เก็บเบิ่งศึกษาเรียนรู้ในการทำองุ่นนะครับไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายบ๊ายบายครับผม